ไม่มันแหลกไป เปิดไปมันแหลก มันแหลก โอ้แหลกใช่ไหม ก็สวัสดีทุกท่าน แล้วผมจะมา ตัววันนี้เราจะทำงานนะก็ไม่ ผมเจอ ที่แล้ว นี่ เลย โอ้โห ผมจะลบทิ้งให้ดูกันเลย สัตว์ ลบทิ้งแล้วนี่สองอันกด ออกนะ ผมกดออกแล้วนะครับ นำไปนี้ ที่ เข้าไปที่ นี่เลย Channel ของผม เข้าไปฮะ โอ้นานชิบหายเซอร์ มันจะ แบบเนื้อเน้นๆนะ นี่ไง กดดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอ้โหเข้ามาก็โดนนะ เนี่ยกดตรงนี้ ที่ว่าดาวน์โหลดนี่ผมก็ตั้งชื่อของผมเองเลย เริ่มต้นการดาวน์โหลด ผมก็ดาวน์โหลดไป2 ครั้งแล้วนะครับ ก็ลองโหลดดูนะ ว่ามันจะได้หรือไม่ เสียงเบา เสียงเบาก็ขออภัยนะ สุดยอดฟ้าสุดยอด เสร็จแล้ว นี่เรา ผมกดเข้ามา ตรงที่คุณดาวน์โหลดผมก็ นี่ ผมเข้ามาไฟล์ดาวน์โหลดนะ มันก็จะไม่มีนะ ให้กับคุณเลื่อนไปที่ เกม จังแล้วก็วาง ตกลงไปเลย นะครับโอ้ยแจกหมด ผมแจกแล้วครับ ผมก็ลบทิ้งแล้วนะ เข้าไปกันเลย ที่ BlockLauncher BlockLauncher ไอ้สัส ไอ้หน้าจอกูแม่งโดนกู สัสเอ้ยมาครับ โอ้ยโดนโดนโดน โดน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  นี่ก็เข้ามาที่ตรงนี้ นี่ครับ คุณก็จะได้ ไปเลย ผมก็เข้าไป ผมจะถือหญ้ามาหนึ่งอันนะ ก็จะหันมานี้ ปึ๊บ นี่ ก็คนทำเอง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ ปุ๊บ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 แม่งจบครับ